เนื่องในวันเบาหวานโลกซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทุกปีนะคะ โดยในปีนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทย ได้ร่วมกับสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย สมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทย และโนโว นอร์ดิสค์ ฟาร์มาประเทศไทยนะคะ เปิดเวทีเสวนาในหัวข้อ การผนึกความร่วมมือภาครัฐและเอกชน เพื่อขจัดภาระโรคเบาหวานนะคะ และโรคอ้วนในประเทศไทยซึ่งได้ระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคเบาหวาน โรคอ้วน และก็โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พร้อมสนับสนุนภาครัฐนะคะ แล้วก็พันธมิตรเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน ในการลดอัตราผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษา และสิทธิในการเบิกจ่ายโดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์โอภาสนะคะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์จเด็จนะคะ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ร่วมเวทีเสวนา เพื่อให้ข้อมูลเชิงนโยบายสุขภาพและการขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขของไทย ณ สถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยไปเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับในขณะนี้เนี่ย ปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเปลี่ยนจากเรื่องโรคติดต่อมาเป็นโรคไม่ติดต่อนะครับการเสียชีวิตของคนไทยเนี่ยจะมีสาเหตุหลักๆอยู่ สองสาม อย่าง อย่างแรกก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องของโรคมะเร็ง อย่างที่สามก็จะเป็นเรื่องหลอดเลือด สมองและหัวใจนะครับ ซึ่งถ้าดูปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือการเกิดโรคที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งถ้าไปดูตรงรากฐานปัญหาจริงๆเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจากเรื่องของโรคอ้วนที่มีการพูดถึงกัน หรือที่เรียกว่าภาวะน้ำหนักเกินของประชาชนคนไทย ในปัจจุบันเนี่ยประชาชนคนไทยมีภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าโรคอ้วนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากสภาพความเป็นอยู่สังคม แล้วก็พฤติกรรมความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเรื่องการบริโภค การออกกำลังกายการใช้ชีวิตนะครับ ตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษา รวมทั้งของการฟื้นฟูสภาพ โดยเฉพาะนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขครับ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะบูรณาการในเรื่องต่างๆในการแก้ไขปัญหา ที่เป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพประชาชน โดยเฉพาะการยกระดับ โครงการ สามสิบ บาท ให้รักษาได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีบริการที่ในเรื่องของทั้งการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นในสถานพยาบาล แล้วก็การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะปัจจุบันในเรื่องในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี telemedicine ซึ่งเราสามารถบรรจุในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การให้ความรู้ การดูแลประชาชนที่ถูกต้องเข้าไปในระบบนี้ก็จะสามารถเชื่อมโยงในระบบต่างๆ เข้าไปด้วยกันได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้คงไม่สามารถทำได้โดยในเรื่องของการแพทย์อย่างเดียว การแพทย์เราคงทำในเรื่องของการวินิจฉัย การรักษา การให้ยา แล้วก็การติดตามภาวะแทรกซ้อนต่างๆ แต่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะตัวประชาชนเองกับองค์กรต่างๆ เพราะโรคอ้วนเนี่ยนอกจากเราพบในชุมชนแล้วยังพบในองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านเอกชน มันถ้าเราก็มีระบบที่แต่ละหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน ดูแลทั้งส่วนเจ้าหน้าที่บุคลากรของตัวเอง แล้วก็บุคลากรในองค์กร จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลดปัญหาโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินเนี่ยก็จะช่วยได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าทางบริษัทห้างร้านเอกชนเนี่ยจัดสถานที่ให้ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการขยับตัวขยับร่างกายหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายเพิ่มขึ้น ลดอาหารที่เขาจะบริโภคที่มีภาวะทำให้เกิดโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาไปได้เยอะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่บอกถึงนะครับว่าการรักษาโรคอ้วนหรือโรค เอ็น ซี ดี ที่จะไปก่อให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยเราต้องบูรณาการร่วมกันทั้งระดับปฐมภูมิระดับบุคคล แล้วก็ระดับโรงพยาบาล แล้วก็ถึงการแพทย์ระดับสูงเป็นวงจรต่อเนื่องกันไปครับ
ต้องเรียนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังติดตามอยู่คือทำยังไงให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถคุมเบาหวานได้ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดูแลตนเองได้โดยไม่ต้องใช้ยาเลย ที่เรามีตัวเลขเป้าหมายที่บอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคนป่วยเนี่ยจำนวนร้อยคนเนี่ยคาดว่าจะคุมน้ำตาลได้เท่าไหร่ เราก็ตั้งเป้าไว้ สี่สิบ เพราะว่าปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เอง ดังนั้นตรงนี้ยังเป็นปัญหาสำคัญนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าการดูแลเบาหวานก็อย่างที่ท่านปลัดบอกนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของยาอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และบางครั้งเนี่ยตัวผู้ป่วยเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดูแล แต่อะไรก็ตามในตัวของสบชเองในฐานะที่เราจะต้องมีบทบาทในการสนับสนุนงบประมาณ ดังนั้นเรื่องยาเรื่องกลไกต่างๆก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ เราอยากได้ยาดีฮะเข้ามาอยู่ในระบบในราคาที่เหมาะสม แล้วก็เหมาะสมกับสภาวะของประเทศเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ในการที่จะลองดูนะครับว่ามียาเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้ามา แล้วเราก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆดังกล่าวเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะที่ใช้ผู้ป่วยเบาหวานดูแลตนเอง ยาหลายตัวที่เราให้อยู่ก็อยู่ในบัญชียาหลักที่มีการประเมินและมีความคุ้มค่าและมีเป็นยาที่ดี แล้วก็ในเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะมียาใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับทุกวันเราก็พยายามดูครับส่วนใหญ่ยาใหม่ๆก็มักจะมีราคาแพง แล้วก็เราจะดูว่าเราจะมองมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะอาจจะมีการพูดคุยกับตัวบริษัทที่ผลิตหรือว่าอะไรต่างๆ ความร่วมมือกันที่อย่างน้อยให้ประเทศอย่างเราที่อาจจะไม่เป็นประเทศร่ำรวยเนี่ยได้มีโอกาสใช้ยาดีๆ ก็ขออย่างเดียวครับยาต้องดีจริง ดีจริงก็หมายว่ามีความปลอดภัยได้ผลดีนะครับแล้วก็ทางผู้เชี่ยวชาญก็เห็นด้วยว่าเป็นยาที่ดี เราก็จะทำหน้าที่ของเราในการที่จะสนับสนุนตรงนี้เพื่อเสริม คุณภาพของผู้ป่วยต่อไปนะครับ
จริงแล้วถ้าเป็นโรคหรือว่าความไม่ปกติของประชาชนนะคะ ก็มีปัญหาต่อประเทศแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะต้องอมีค่าใช้จ่ายในการทั้งป้องกันและการรักษานะคะ อันนี้ถ้าพูดถึงเบาหวานกับอ้วนนะคะ อันนี้สื่อว่าทั้งคนและสิ่งแวดล้อมมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการ สองอันเนี่ยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นภาระทางไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจภาระทางสาธารณสุขของประเทศเนี่ยเราก็คงไม่ใช่ทางการแพทย์อย่างเดียวที่จะลงไปจัดการนะคะ จะต้องอาศัยความร่วมมือของอีกหลายหน่วยงานหรือหลายกระทรวงมาช่วยกันทำค่ะ
ครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการรักษาโรคเบาหวานเนี่ยเราจะไปเน้นเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดเพียงอย่างเดียวแล้วยาสมัยก่อนเนี่ยเราก็ลดได้แต่น้ำตาลแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็มักจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วคนไข้ก็จะปฏิเสธการรักษาหรือไม่กล้าที่จะลดน้ำตาลตัวเองลง แต่ว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยยารักษาเบาหวานเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นยาที่สามารถทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้แล้วก็ลดน้ำหนักตัวได้ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยย้อนไปสู่ภาวะที่เป็นคนปกติก็คือไม่อ้วนเพราะฉะนั้นการควบคุมเบาหวานของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยเรามีผลการศึกษาในระยะยาวในต่างประเทศเนี่ยที่ชี้ให้เห็นว่ายาในกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากเขาสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้แล้วลดน้ำหนักตัวได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผลดีระยะยาวต่อการมีชีวิตอยู่เนี่ยจะมีชีวิตยืนยาวขึ้นโรคแทรกซ้อนทางด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือว่าหัวใจวายเนี่ยก็ลดลงหรือแม้กระทั่งโรคไตก็ลดลงด้วยเพราะฉะนั้นยารุ่นใหม่เนี่ยก็นับว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เรามียาที่จะช่วยไม่เพียงแต่ลดน้ำตาลในเลือดเท่านั้นแต่ว่ายังสามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนหรือภาระโรคที่จะเกิดจากโรคเบาหวานได้ แต่ยังไงก็ตามเนื่องจากราคามันสูงแล้วเมื่อให้รับการรักษาไปแล้วครั้งหนึ่งหรือว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไข้หรือสิ่งแวดล้อมที่เอื้อที่ทำให้คนไข้มีสุขภาพดีไม่อ้วนขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น พอมียาดีแล้วสิ่งที่จะต้องทำควบคู่ไปด้วยก็คือความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมทั้งของตัวคนไข้เองที่จะทำให้วิถีชีวิตเขาเป็นวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ไม่กลับมาอ้วนซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ